เดี๋ยวเรามาตอบคอมเมนต์ลูกค้าท่านนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากชมรีวิวคลิปค่ะ ขับให้ชมหน่อย เดี๋ยวเราไปทดลองขับและดูออปชั่นกันเลยครับ ไปกันเลย ครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe ออกตัวมานี่ค่อนข้างที่จะพุ่งมากนะฮะ คันนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็หรูหราไปในตัวนะฮะ เพราะว่าด้วยการตกแต่งภายในที่ ดู luxury นะในสไตล์ของเจ้า Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับผม ความสปอร์ตอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกว่าเป็นตัว plus นะครับ คันนี้ก็คือเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบ two-tone นะฮะ สีดำตัดกับสีแดง โอ้ ภายในออปชันก็จัดมาให้แบบเต็มเหนียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะฮะ เป็นเครื่องเสียง Burmester ในส่วนของปุ่มปรับเบาะเป็น ปุ่มปรับเบาะตัวเต็มนะครับ ตัวนี้มี Memory Seat ให้ สาม ตำแหน่ง จัดเต็มไปเลย มาพร้อมนี่เลยหลังคา Panoramic Sunroof Glass นะฮะ โอ้ให้ความโล่งโปร่ง มาดูแล้วไม่อึดอัดนะฮะ ระยะเบรก ไม่ธรรมดา ตัวระยะเบรกเนี่ยไม่ลึกครับผม เบรกเขาหนึบมากครับผม ในการชะลอตัวก็ดี หรือว่าในการทิ้งระยะห่างของคันข้างหน้าก็ดี เบรกดีมากครับ พวงมาลัยอ่า เอ็ม จี เอ็ม จี พวงมาลัยของเขาคือจุดเด่นคือเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบท้ายตัดนะฮะ มาพร้อมกับเจ้าตัว Paddle Shift นะครับผม สามารถ shift แล้วก็ control เกียร์ได้นะครับผม ในขณะขับขี่มีการเข้าโค้งหรือว่ามีการหักหลบเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็คม คันนี้มาพร้อมกับเจ้าเกียร์ Tiptronic ไนน์ Speed นะครับผม บอกเลยว่าเกียร์รุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนแบบนุ่มนวลแบบ สัมผัสแทบไม่ได้เลยว่าเอ้ย มันเกิดการเปลี่ยนแล้วนะ อะไรประมาณนี้ฮะ บอกเลยว่าเปลี่ยนเกียร์นุ่มมากครับคันนี้ หล่อมากๆครับผม สีดำดุทุกชิ้นเนี่ยสวยมากๆครับผม แทบจะไม่มีริ้วรอยเงาวับเลย คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ diamond grille บอกเลยว่าสวยและดุดันมากๆครับผม มาพร้อมกับเจ้าตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View นะครับผม ด้านหน้าเป็นโครเมียมบอกเลยว่าสวยมากๆครับ มาดูที่ไฟหน้าบอกเลย โอ้โห ได้นวัตกรรมใหม่เป็น แอล อี ดี Intelligent Light System เรียบร้อยนะครับผม มาดูด้านข้างนะครับ มีบันไดขึ้นเรียบร้อยนะครับผม คันนี้เป็นบันไดแบบโครเมียม มาพร้อมกับระบบ Keyless Go ทั้ง สี่ ประตูนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่ด้านหลังดูความสปอร์ตความเท่คือ coupe นะครับผม คันนี้ coupe ลาดยาวลงมาบอกเลยให้ความสปอร์ตมาก มาพร้อมกับระบบขับขี่แบบ โฟร์เมติก ขับเคลื่อนระบบสี่ล้อบอกเลยว่าสมรรถนะนี่ปลอดภัยแน่นอนและขับสนุกมากครับ เวลาเปิดฝากระโปรงท้ายนี่เท่ๆครับ กด down ลงไปฮะ ฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับคันนี้เปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้า พาชมเรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามาเจ้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี Plus โฟร์ เมติก คันนี้ขับดีมาก ๆ และสวยที่สุดเลยฮะ บอกเลยว่าคันนี้วิ่งน้อยสุด ๆ ครับ เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจเจ้าตัว Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี Plus โฟร์ เมติก คันนี้ ราคาเพียง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถติดต่อที่contact ด้านล่าง หรือติดต่อเซลล์ต้นได้เลยนะครับ